อันนี้ผู้ป่วยแฟนผู้ป่วย6โรค ที่สามีแกเป็น6โรคต้อง ล้างไตตอนนี้ เราก็ให้เอาขวดมากรอกเอาน้ำด่างอันนี้ นี่เป็นเครื่องผลิตน้ำด่างหรือเครื่องกรองน้ำแร่ อัลคาไลน์ ที่เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์จาก แหล่งธรรมชาติที่ไม่ได้เติมสารเคมี ไม่มีอันนี้มีความเป็นธรรมชาตินะพี่ เราไม่ได้ผ่านการสังเคราะห์ค่าความเป็นด่างนะ อันนี้คือ จากธรรมชาติล้วนๆมีไส้กรองอะไรเรียบร้อยไส้กรองที่ เกิดจากธรรมชาติเห็นไหมคะเนี่ยพี่เห็นไหม
เสียดายไม่มีเงินซื้อเลย
ที่เป็นหิ นแร่เนี่ยใช่หินแร่นี่เป็นหินแร่ก้อนแร่ซิลิก้านะคะพี่
ไม่มีตังค์ ค่ะ
ซึ่งมีเป็นอาหารผิวเนาะซึ่งมีคุณค่าต่อร่างกาย เนี่ยเป็นน้ำช่วยปรับสมดุลให้แก่ร่างกาย นี่ค่าความเป็นด่างนี่จะมีตัววัดค่าด้วย ตอนนี้ค่าความเป็นด่างของเราอยู่ที่8 pH 8 ถึง 8.5 พี่เห็นไหมพี่เห็นสีมันไหมเนี่ยสีมันตรงกันไหม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนี่เป็นตัววัด
ไอ้นี่
ความเป็นกรดเป็นด่างนะ ตรงนี้เป็นค่าความเป็นด่างจะเป็นสีนี้ค่ะสีฟ้าน้ำทะเลเป็นสีน้ำเงินน้ำทะเลเนาะ นี่มาดูถ้าเป็นกรดนี่จะเป็นสีนี้พี่เนี่ย
อ๋อสีเหลือง
4.5 เนี่ย pH 4.5 เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยเห็นไหม แต่ ค่า pH ที่เป็นปานกลางนะที่ร่างกายเรา เกิดความเป็นสมดุลก็คือ pH 6.5 7.5 7 pH 6.5 7 7.5 ขึ้นไปอะพี่ร่างกายเราจะแบบว่าไม่ค่อยไม่มีโรคไม่มีภัย ร่างกายเราจะแบบว่า สุขภาพจะดีอะเอางี้ดีกว่าเนาะ
ไปกินด้วยก็กลัวน้ำหมด
พี่ไม่เป็นไรตอนนี้มีเครื่องกรองน้ำด่างแล้วเครื่องทำน้ำด่างแล้ว
ค่ะ
พี่ก็เอาไปตอนนี้เรามาช่วยผู้ป่วยนะคะนี่แฟนแกตอนนี้แฟนพี่แกเป็นยังไงตอนกินไปหน้าใสถูกไหม หน้าใสขึ้นถูกไหมตอนนั้นนะที่กินน้ำด่างที่ให้น้ำด่างไปอะ
ค่ะ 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 หายปวด
แล้วทีนี้พอน้ำด่างหมด เป็นยังไงตอนนี้
ก็วันนั้น
วันนั้นให้ยาไปกินโอเคไหม
ก็ตอนนี้น้ำหมดแล้วค่ะแต่แล้วตอนนี้หมอไปหาหมอหมอเขาจัดยาอะไรให้มึงค่ะตอนนี้เดินได้หน่อยๆแล้ว
เอ้ยดีแล้วดีแล้วแกต้องฟอกไตค่ะแฟนแกเป็นถึง6โรคแล้วก็ต้องฟอกไต
ค่ะ เดินได้
เราก็เลยให้มาเอาน้ำพอดีเราผลิตน้ำด่างเนาะเป็นเครื่องกรองน้ำด่าง
ตอนนี้
ก็เลยให้
ที่ให้ยาตัวนั้นไปคือหมดแล้ว
แก ยาตัวนั้นน่ะสุดยอดนะพี่
ค่ะหมดแล้ว
รู้ไหมน่ะกินแล้วมันมีปฏิกิริยาแบบมีแรงขึ้นไหม โอเคยาอายุวัฒนะตัวนั้นอะ
ก็ เอาเห็นพี่ก็พอเดินได้แบบว่าเข้าห้องน้ำได้อย่างเงี้ย
แต่ที่เดินไม่ได้ที่ตอนนั้นหามเลยใช่ไหมวันที่พี่มาหาหนูตอนเย็นน่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ น้ำไป
หนูดีใจด้วยนะ
จ้างเขาเหมารถเข้าไปเขาช่วยกันยก
โอ้ตอนนั้นเหรอ
ก้าวไม่ได้ก้าวเดียวก็ก้าวไม่ได้
ตอนนั้นน่ะนะที่พี่มาหาหนูตอนนั้นน่ะนะ
เดินไม่ได้ ใช่ได้
ตอนเย็นแล้วอีกวันหนึ่งพี่ไปตอนไหนตอนเช้าเหรอ
ก็ตอนเช้าหมอนัดวัน
อันนี้เราสัมภาษณ์ แฟนผู้ป่วยโดยตรงค่ะ
เมื่อวันอังคารอ่ะจนหมองงอุ้ยเดินได้แล้วเหรออ๋อเดินได้แล้วค่ะ
หมอ
ก็
ยังไงนะพูดใหม่สิคะ
อ๋อไม่
หมอสงสัยหมองงเลยใช่ไหม
ก็ หมองงว่ามาได้ยังไงปกติเห็นรถเข็นไปก็วันนั้นขาหายบวมก็ดูก็เมื่อวันอังคารอ่ะ
อ๋อ วันที่พี่กินยาใช่ไหมวันที่กินยาอายุวัฒนาไปใช่ไหม
เนอะ ก็ไปก็ค่ะ
เออตอนเช้าไปหาหมออีกเหรอ
ก็ฟอกไตเมื่อวันอังคารนะคะก็
เออ
หนูก็รถเข็นก็ไม่มีรถพยุงเดินก็พอได้ก้าวไปทีละนิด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 
เออจากที่ก้าวไม่ได้ใช่ไหมพี่เออ
ก็มีอาทิตย์นั้นอ่ะที่ว่าขาบวมอ่ะก็เดินไม่ได้
หมองงเลยใช่ไหมว่าเดินได้ยังไง
อุ้ยเดินตาเดินคนไข้เดินได้แล้วก็รอรถโรงพยาบาลมาไม่มารับสักทีอะค่ะอ๋อคุณหมอลืมส่งเบอร์ให้เขาพอดีคนไข้เดินได้หน่อยๆมาเข้าฟอก
เออ น่านหมอ หมอก็เป็นงี้เลยเนาะ
ค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รถโรงพยาบาลมารับพรุ่งนี้ฟอกอีก
อ๋อพรุ่งนี้ฟอกอยู่พี่ฟอกทีมากเลยนะ
อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง
อ๋ออาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งเลยเหรอ
ค่ะกับวันศุกร์ค่ะ
เดี๋ยวพี่กินน้ำไปเรื่อยๆ ตอนนี้คือน้ำพี่แกจะประหยัดน้ำเพราะว่าเรา
การหนูก็
ตอนนั้นช่วงนั้นเราไม่ได้ไปเอาน้ำไม่ได้เข้าบริษัทเลยไปเอาน้ำด่างมาให้แกเนาะแกก็เลยกินแบบประหยัดปกติจะให้แกตุมตุมตุมเป็นถังๆกินไปเลยแล้วทีนี้ค่าไตตับไตไส้พุงนี่มันจะดีขึ้นเลยค่ะ
การหนู
คือจากคนที่เขา
ก็ไม่อยากให้
เคยฟอกไตอะพี่เพื่อนกันนะเพื่อนของแฟนหนูอะ
มีแบบฟอกไตมีหายไหมคะพี่
เขาไม่ได้ฟอกไตแล้วตอนเนี้ยแกเดินเข้าห้องน้ำอ่ะ20 กว่าครั้ง หนูยังมีคลิปอัดไว้เลยหนูไปเจอแกที่โรงงานแกไปไหว้แกวันที่เขาเปิดตัวโรงงานอ่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยแกเล่าให้ฟังหนูก็เลยอัดคลิปมาเนาะ แต่เครื่องโทรศัพท์หนูทำหล่นแตกเนี่ยหนูจะไปซ่อมอยู่เนี่ยเดี๋ยวหนูจะเปิดให้ฟัง
อ๋อค่ะ
แกหายแล้วแกไม่ต้องฟอกไตแกเป็นใช่แต่แกไม่ได้เป็น6
ไม่ต้องฟอกแล้ว
โรคนะแกเป็นโรคไตแกเดินเข้าห้องน้ำ20
อันนี้
กว่าครั้งทีแรกอ่ะ
ระยะโรคไตเขาระยะที่เท่าไหร่พี่พูด
แล้วทีนี้พอกินน้ำด่างไปเรื่อยๆหมดไป3 ถังเนี่ย3 ถังกว่า แกดีขึ้น
อ๋อ
ค่อยๆเดินเข้าห้องน้ำตอนนี้เหลือ 2-3 ครั้งต่อคืนแล้วไปตรวจค่าตับไตไส้พุงค่าไตอ่ะดีขึ้นเลยมันจะมีผลตรวจค่าไตด้วยแกบอกว่าผมตรวจมาหมดแล้วไตมันดีหมอบอกว่าไม่ต้องมาฟอกไตแล้วอ่ะพี่คิดดูแล้วกันแต่แฟนพี่นะแกเป็นหนักเพราะว่ามัน6
อ๋อ อ๋อค่ะ
โรคพี่เข้าใจไหม
ค่ะ
6 โรคมันก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเพราะว่าแกเป็นทั้งเส้นเลือดอะไรนะ
เส้นเลือดในสมองตีบ
เส้นเลือดในสมองตีบมันสำคัญไงพี่มันจะทำให้โอ้ยอย่าให้ แต่ว่าถ้ากินน้ำด่างอ่ะเส้นเลือดมันจะแข็งแรงมันจะไม่ทำให้เส้นเลือดฝอยแตกง่ายไง
ล้างให้หน่อย
นี่ผู้ป่วยมาเอาน้ำก็เลยให้เอาขวดน้ำมากรอก เอาน้ำด่างที่เราทำเป็นเครื่องผลิตน้ำด่างเนี่ยเนาะ นี่เป็นเครื่องผลิตน้ำด่าง ข้างบนนี้ก็จะเป็นตัวไส้กรองนะคะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวไส้กรอง คือสะอาดบริสุทธิ์มาก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแช่ด้วยก้อนแร่ค่ะ ก้อนแร่ที่สามารถทำเป็นน้ำด่างได้ ค่า pH 8 ถึง 8.5 นะคะ
บ้านเกลื่อนไถแตกๆ จ้ะ
เริ่มบานแล้วนะ เอาเยอะคือเพิ่มนะ ปรับสมดุลร่างกาย
เรียนกับมันจังขาด
อันนี้เรา
กินที่ตอนนึง
น้ำด่างเนี่ยจะเป็นตัวปรับสมดุลให้แก่ร่างกายนะคะ เราไม่ได้บอกว่ารักษาโรคได้นะ แต่ว่าถ้าร่างกายเรามีค่าความเป็นกรดเป็นด่างสมดุลกัน คนเราก็ไม่มีโรคแล้วก็ไม่ป่วยแล้ว อ่ะ พี่กรอกก็เลยค่ะ กรอกเอาอีก เดี๋ยวพี่เขาจะซื้อเครื่องกรองน้ำด่างด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้อง เรามีเครื่องทำน้ำแร่ละ ตอนนี้น้ำแร่น้ำด่างละ
เหมือนไอ้ลุงกำนันบินน่ะ
อ่ะ ก็ลูกชายเขาเนาะ
อ๋อ จริงเหรอคะ
นี่เองจำพี่เล่ไม่ได้แล้ว เองบ้าบ่